บ่อนการพนัน ดูแล้วเป็นเรื่องเล็กก็จริงอยู่ในสังคมทุกสังคมมี แต่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่สถานอบายมุขเหล่านี้ ปัญหากลับมาอยู่ที่การ เข้มงวดการจับกุมตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่ ในตำรวจบางท่าน ก็อ้างว่าเดี๋ยวเป็นเทศกาล บางท่านก็อ้างว่า มีเล่นจริงแต่เลิกแล้ว บางท่านก็อ้างว่าบ่อนเล็กเป็นบ่อนวิ่ง ส่วนสถานที่ที่มันเป็นอโคจร ซึ่งมอมเมาเยาวชนก็บอกว่า เอ่อเลิกตีสี่ตีห้าอย่างเช่นตายห้าศพนั้นบอกว่ามี คอนเสิร์ตแต่ว่าเก็บของอยู่ ตีสี่ตีห้า เออคุณไม่เคยทำกฎหมายให้เป็นกฎหมาย เออหนักๆเข้าคุณข่มขู่คนอย่างผม จะฟ้องร้องบ้าง เอ่อจะทำการ ทำนู่นทำนี่บ้าง ดังนั้นผมจึงบอกว่า ผมขอเปิดแถลงข่าว เกี่ยวกับบ่อนแฟรนไชส์ซึ่งขณะนี้เปิดกระจัดกระจายหลายที่ เอ่ออันนี้ อันนี้ทำ อันนี้อธรรม เขย่าไฮโล นะ เออผมต้องเลือกเอาฮะ ว่าวันนี้ผมจะอยู่กับธรรมะหรืออยู่กับอธรรม ผมเคยอยู่ข้างนี้ ผมไม่เคยปฏิเสธ วันนี้ผมมาอยู่ฝั่งธรรมะ แล้วผมจะทำงานให้ท่านดู ผมขอพูดเกริ่นนำอีกนิดนึง เอ่อปัญหาต่างๆเหล่านี้เป็นพื้นฐานของคอร์รัปชันทั้งสิ้น เอ่อเป็นเพราะส่วนหนึ่งของคอร์รัปชัน การจ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่กลายเป็นมาตรฐาน ให้กับข้าราชการประจำ ธุรกิจต่างๆเหล่านี้ไม่เคยจ่ายภาษี ไม่ถูกต้องตามกฎหมายแต่เนื่องจากมีเส้นสายหรือมีการจ่ายเงิน ข้อมูลที่ผมได้ก็มาจาก ข้าราชการตำรวจโดยทั้งสิ้น เหตุที่ผมได้จากพวกเขาเหล่านั้นเพราะหนึ่งเขาอาจจะมีใจเป็นธรรมสองเขาอยู่ในระบบซึ่งการจ่ายเงินไม่ถูกต้อง
ผมอยู่ในห้องแถลงข่าว
เขาอาจจะได้น้อยเขาอาจจะไม่ได้เลยคนหนึ่งอาจจะได้เยอะ
อยู่
เสร็จแล้วมันก็ไปสู่การวิ่งเต้นในพื้นที่ที่มีผลประโยชน์ ปัญหาสถานอบายมุขเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดชัดเจนที่สุด
เดินเข้ามาขอแลกบัตรข้างแบงก์เงินไทยอ่ะ แบงก์เงินไทยในสภา
ยังไม่ได้ไปพูดถึงปัญหาคอร์รัปชันอื่นๆตำรวจนั้นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
โทรหาผมผมแถลงข่าว
law enforcement law คือกฎหมายและบังคับให้ใช้กฎหมาย ดังนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องบังคับใช้กฎหมายและปกป้องพวก เราคือประชาชน อย่างเต็มที่ตามกฎหมาย แต่กลับกันข้าราชการตำรวจที่มีการควบคุมชี้นำ กลับ ทำบางสิ่งบางอย่างซึ่งไม่ถูกต้อง เอ่อพวกกระผมประชาชนก็เลยต้องคอร์รัปชัน เหตุที่ต้องคอร์รัปชันก็เพราะว่า ผมไปอย่างตรงไปตรงมาไม่ได้ ในเมื่อคู่แข่ง เขาสามารถเปิดบ่อนได้ เขาสามารถเปิดและตำรวจก็ไปพบกับความว่างเปล่าทุกครั้งทุกครั้งที่ไปตรวจผมเรียนให้ทราบว่าตำรวจไทยเก่งจับยาบ้าได้สามล้านห้าล้านเม็ดฆ่าคนตายจับได้หมด แต่ไปที่บ่อนเจอความว่างเปล่าทุกครั้ง มีการขนออกไปก่อนทุกครั้งถามว่าเพราะอะไร ท้ายสุดนี้ ผมเลยต้องบอกว่าผมต้องใช้ law of กู คือตัวผมเองกู ไม่ใช่ rule of law เหตุผลเพราะอะไรครับ อ่ะคุณไปคุณไม่เจอผมก็จะถ่ายคลิปของผมไปเอาเอาสิ ผมก็จะถ่ายของผมไป ผู้กำกับสายไหมน่ารักมาก น่ารักน่าหยิกแก้ม เป็นคนน่ารัก ผมจะต้องเก็บสายไหมไว้ ถ้าจะขึ้นศาลเดี๋ยวผมจะไปเปิดให้ศาลท่านดู การทำหน้าที่ของผม ก็ต้องต่อต้าน ยืนต้านกระแสแล้วครับมีใครมาว่าผมว่าจัดฉากบ้างมีคนว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้บ้างไม่เป็นไรคุณว่าได้ว่าไปแต่ไม่มีใครทำให้คุณแล้วกัน ดังนั้น ท้ายสุดผมมีคลิปของสถาน ที่บันเทิงเริงรมย์ซึ่งเยาวชนเข้าไปมั่วสุม ให้เห็นเลยว่าเปิดตอนกี่โมงวิธีการที่ผมจะทำให้ท่านเห็นว่าเปิดถึงกี่โมงเดี๋ยวท่านดู ปัญหาอบายมุขถ้าท่านไม่ควบคุมให้ดีทุกสังคมมีฮะแต่สังคมอื่นเขาเข้มแข็งตำรวจเขาเข้มแข็งแต่สังคมไทยนั้นถ้าตำรวจอ่อนแอสถานอบายมุขยาเสพติด ที่อโคจรการพนันมันจะเข้าไปถึงในครอบครัวเราครับ ผมรู้ดีครับวันนี้หน้าที่ของผมได้จบสิ้นลง เมื่อผมพูดเรื่องนี้ ผมอยากจะให้ท่านดูคลิปนี้ นะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะพูดสรุป นะผมมีจดหมาย ส่งถึงผบชน เรียบร้อย สถานที่ตั้งแผนผังนะครับเผื่อว่าตำรวจเขากำลังไม่เยอะ ผมก็ เลยทำหน้าที่แทนพร้อมกับจดหมาย ร้องเรียน นะที่น่าสนใจคืออันนี้ครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ท่านฟังก่อน นะจดหมายอยู่ไหน อืม อ่ะ อ่านี่เป็นจดหมายถึงผบชนนะ เดี๋ยวผมจะไปส่งไปรษณีย์นะ อ่ะเปิด ให้ชมก่อน เครือข่ายเสื้อเขียวครับ ดูเจ้ามือนะนักศึกษาที่เจ้ามือจะใส่เสื้อเขียวเป็นสัญลักษณ์ เดี๋ยวดูบ่อนต่อไปฮะ บ่อนเสื้อเขียว สอสมหมาย เจ้ามือเจ้าต้องใส่เสื้อเขียวครับ ตึกจะต้องทาสีเขียว เสื้อเขียวฮะ เจ้ามือใส่เสื้อเขียวอีกคนละที่กันนะ โชคชัยสี่ อันนี้มีแทงโพยบอล อันนี้สถานที่กว้างแต่เอาโต๊ะออกมีหม้อหุงข้าวมีไมโครเวฟเหมือนห้างสรรพสินค้าเคาน์เตอร์นี่ไว้แทงบอล หยุดหยุดตกบอล ไม่ใช่บอล บอล
อยู่ตรงบ่อน
อันนี้ดูหน้าคนเล่นนะ พอพอเปิดออกมาปุ๊บหน้าซีดเลยเจ้ามือยิ้ม เนี่ย เจ้ามือยิ้มมาเก็บตังค์เห็นไหม เจ้ามือยิ้มเลยครับ ข้างหลังมีกฎระเบียบจะมาอ้างว่าบางคนอาจจะอ้างว่าเทศกาล ห้ามยัดห้ามรับกินเชิญออก เนี่ยไฮโลเนี้ย หายังไงหาไม่เจอ มันเยอะจนกระทั่งไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว เป็นบ่อนที่ผมเรียกว่าแฟรนไชส์คือเจ้ามือเนี่ยใส่เสื้อสีเขียวทาตึกสีเขียว พื้นที่อยู่ตรงไหนบ้างเดี๋ยวผมจะลิสต์ดูให้หมดเลย ว่ามันมีกี่ที่ ขณะนี้มีเครือข่ายอยู่สองเครือข่าย เครือข่ายสอสมหมาย เจ้ามือใส่เสื้อสีเขียวทาตึกสีเขียว ที่ไหนบ้างเดี๋ยวจดได้ฮะ อันนี้โพยบอล ตอนนี้เมื่อวานซืนหมาดๆไปจับดูสียังเปียกอยู่เลยทาเป็นสีม่วงแล้ว ทาเป็นสีม่วงแล้วครับก็ผมบอกแล้วไงพอข่าวหลุดก็แต่ผมไม่จำเป็นต้องอยากจะไปจับเขา เป็นหน้าที่ของตำรวจไม่ใช่หน้าที่ของผมผมเปิดให้ดู อีกที่หนึ่งคือ ตือมังกรทอง ตือมังกรทองคือเจ้าของบ่อนวิว โดยให้นายชัยสายไหมออกหน้า สถานที่กว้างขวางนะฮะเขาเก็บโต๊ะไปนะโต๊ะอยู่ข้างๆ บ่อนแฟรนไชส์ของเฮียตือมังกรทองมินบุรีสิบสี่แห่งครับ หนึ่งมินบุรีซอยละลายทรัพย์สองคูบอลกมแปดคูบอลซอยหนึ่งเคหะร่มเกล้าบึงกลุ่มพหลห้าสองเคหะรามลาดพร้าวร้อยสิบสองโชคชัยสี่คลองเตยนวนครบางพลีวัดพญาไกรนนทบุรี อันนี้ตัวอย่างฮะ อ่าโต๊ะ อันนี้ ที่โชคชัยสี่ อันนี้โต๊ะไฮโล กูดวิน ชุดที่สองบ่อนการพนันแฟรนไชส์ของสอสมหมายแปดแห่งฮะ ตลาดบางกะปิแฮปปี้แลนด์สายหนึ่งลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดโชคชัยสี่ตลาดนัมเบอร์วันตลาดไทยตลาดสี่มุมเมืองรามคำแหงยี่สิบสี่เปิดใหม่อาคารสีเขียวพนักงานใส่เสื้อสีเขียว เอ่อผมให้ท่านดูชุดนี้เพราะให้เห็นว่าปัจจุบันเนี่ยการทำบ่อนเนี่ยเป็นแฟรนไชส์แฟรนไชส์ยังไงคือทำสัญลักษณ์ให้รู้ว่าที่เนี่ยของผม เหตุที่ผมไม่ทำใหญ่โตก็เพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าใหญ่โตลงทุนเยอะต้องเคลียร์เยอะผมก็เปิดบ่อนเล็กๆไปสักสิบยี่สิบแห่ง แต่ผมปิดที่นี่ก็ยังมีที่นี่เปิดอยู่ดังนั้นการกระทำแบบนี้เป็นขบวนการอันตรายมาก เอ่อมีนายตำรวจชื่อย่อออ่าง นายพลตำรวจออ่าง แบ็คฝั่งสอสมหมายอยู่ โชคชัยสี่ พลนายพลจอจาน back up อยู่ เอ่อ กรณีของตือ มังกรทอง อันนี้เครือข่ายของสอสมหมาย นะ เอ่อเครือข่ายของตือมังกรทอง มีคนที่อยู่ในเครือข่ายคือมีเก๋ามีชัยมีอ้วนมีต๋องชัยคนนี้คือชัยสายไหมที่คุณไปจับที่บ่อนวิว รายละเอียดพวกนี้ไม่ใช่ผมนะ เอามาจากตำรวจโดยทั้งสิ้น ตำรวจที่อยู่ในระบบที่ไม่เป็นธรรม เอ่อส่วนบ่อนคลาสสิกผมเรียกว่าบ่อนคลาสสิกบ่อนคลาสสิกคือบ่อนตีพด บ่อนเตาปูนบ่อนบางนาบ่อนลอยฟ้าบ่อนเสียทอบ่อนตีใหญ่เจงอออโต้ประตูน้ำโชคชัยสี่ เปิดตามปกติครับ แถมไว้ด้วยไอ้พวกบ่อนเล็กบ่อนน้อยบ่อนขบวนการบ่อนแฟรนไชส์ หนักนะ หนักมากนะ เพราะฉะนั้นเท่านี้ยังไม่พอชุดถัดไป เป็นชุด เดี๋ยวก่อน อันนี้ อ่ะใส่เสื้อเขียวนะใส่เสื้อเขียวคนละที่กันนะ แต่ลักษณะเหมือนกันนะมีแผนที่ให้นะ อันนี้ ตรงบึงกุ่ม นะ อยู่ตรงสมบึงกุ่ม พูดกันเป็น นครบาลนครบาลนครบาลสี่อันนี้สนโชคชัยสี่ โชคชัยสี่เจ้าของเป็น มี backup ในคนจอจานอยู่ อันนี้พื้นที่ วังทองหลาง นะ เสร็จแล้วผมจะตามไว้ด้วยสถานบันเทิงซึ่งไม่มีใบอนุญาต สถานที่ต่างๆเหล่านี้ไม่มีใบอนุญาตนะแต่มีรายได้มหาศาล เอ่ออยู่ห่างจากสน.ทองหล่อแค่ร้อยเมตร ตอนตีสี่ตีห้า รถแถบทองหล่อติดหมด อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง ตีสี่ตีห้ารถติดลองเปิดดูสิครับแล้วเวลาที่ผมจับเนี่ยผมใช้ยังไงเดี๋ยวก่อน สถานบันเทิงบางที่เป็นแหล่ง ซื้อขายยาเสพติดของชาวต่างชาตินะฮะ สถานที่บางที่เป็นแหล่งซื้อขายยาเสพติดของเยาวชน ก็ที่คุณจับได้สามล้านเม็ดนะถ้าไม่มีคนซื้อมันก็ไม่มีคนขายหรอกครับ มันก็ไปปล่อยของกันในนี้ ลองดูสิครับ
สัญญาณต่อไปนี้เป็นเวลาสามนาฬิกาสามสิบสองนาที
โกหกไม่ได้ฮะเพราะตรงนี้มันอาจจะหมุนได้ บางที่เปิดยันเช้าฮะ นี่ฮะ ไม่รู้ใบอนุญาตอะไรฮะ ดึกๆก็แก้ผ้าด้วย
ต่อไปนี้เป็นเวลาสามนาฬิกายี่สิบแปดนาทีห้าสิบวินาที
พอมีให้คนให้เงินก็แก้ผ้า อันนี้ย่านทองหล่อฮะ เนี่ยแต่ตรงนี้ชัดนะ
สัญญาณต่อไปนี้เป็นเวลาสี่นาฬิกายี่สิบสี่นาที
ตีสี่ ตีสี่ครึ่งนะ
นาที
รถติดฮะคนแน่นขนาดถนนเลยฮะ อันนี้ไม่รู้ว่าจัดคอนเสิร์ตอีกหรือเปล่าเพราะมีอย่างนี้ทุกวัน เนี่ยตีสี่ครึ่งฮะ มันมากเกินไปฮะ อันนี้เป็น sport club เอา sport club บังหน้าแล้วเขียน Member Only ร้านอาหารอะไรไม่รู้ จะต้องใช้บัตรประชาชนตรวจถึงจะเข้าได้ แล้วก็ปล่อยให้เยาวชนเข้าไปเป็นพวกไฮโซ อันนี้ที่พุทธมณฑลสายสอง บ้านเขาอยู่อาศัยไม่ต้องนอนนะครับเพราะว่าเปิดกันยันสว่าง ใครไปซื้อบ้านแถวนั้นก็เศร้าเลยครับ เพราะทั้งรถติด อันนี้ไม่รู้ว่าพวกปาวานโดนกระทืบตรงนี้หรือเปล่า ใส่ชุดทหารคุมเลย อันนี้ย่านรัชดาเปิดยันเก้าโมงเช้าเชื่อไม่เชื่อเปิดปิดตอนเก้าโมงเช้า อันนี้ ทางเข้าอยู่นี่ฮะ โปรดติดตามตอนต่อไป เดือนหน้า เอ่อโดยสรุปล่าสุดเอ่อดิฉันนางสุจิตราคงช่วยเป็นอาชีพรับราชการครู มีบุตร อายุสิบเจ็ดปี ไปตาม ที่อาคารเอ่อไปเที่ยวดิฉันตามหาบุตรสาวถึงตีสี่ โดยตามเข้าไปที่ร้าน เดอะบีทไปตามที่ร้านบัวขาว ไปเจอที่ร้านบิ๊กซูมเวลาแปดโมงเช้า ยังเปิดอยู่ฮะ ผมเข้าไปถ่าย นะฮะ เอ่ออันนี้เป็นจดหมายร้องเรียนซึ่งผมส่งให้ผบชน เรียนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลข้าพเจ้าเห็นว่ามีการจดหมายร้องเรียนเป็นจำนวนมากเกี่ยวกับบ่อนการพนันโต๊ะบอลตู้ม้าสถานบริการซึ่งไม่มีใบอนุญาตเปิดให้ถึงยันเช้าในพื้นที่ทองหล่อบ้างสุทธิสารบ้าง มีเยาวชนเข้าไปมั่วสุมทะเลาะวิวาทซื้อขายยาเสพติด ทำให้ประชาชนอยู่ในบริเวณใกล้เคียงเดือดร้อน อ่าซึ่งเป็นที่พักอาศัยเดือดร้อนการจราจรติดขัดถึงตีห้า ข้าพเจ้าขอเรียนให้ท่านทราบว่าข้าพเจ้ายังมีหลักฐานบ่อนการพนันโต๊ะพนันบอลในพื้นที่ต่างๆรวมทั้งสถานบันเทิงที่เปิดบริการยันรุ่งเช้าในความรับผิดชอบของท่านอีกจำนวนมาก ทั้งที่ประชาชนร้องเรียนและเจ้าหน้าที่ตรวจสอบของข้าพเจ้าตรวจพบข้าพเจ้ามีความเชื่อมั่นในการทำงานของท่าน และเจ้าหน้าที่ตำรวจในความรับผิดชอบของท่านแต่เนื่องจากท่านมีภารกิจในการดูแลความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินรวมทั้งเยาวชนซึ่งเป็นอนาคตของชาติประกอบกับเจ้าหน้าที่กำลังตำรวจอาจจะไม่เพียงพอถูกปล่อยปละละเลย ข้าพเจ้าใคร่ขอให้ท่านและเจ้าหน้าที่ตำรวจในความรับผิดชอบของท่านได้เข้มงวดดำเนินการตามกฎหมายด้วย เอ่ออันนี้ฮะ ซีดีอันเนี้ยแนบ เครือข่ายแนบสถานที่ นะเครือข่ายสสหมายแนบสถานที่แผนผัง ติดอย่างนี้แล้วถ้ายังโง่อยู่เนี่ยก็ไม่รู้จะคุยยังไงแล้วนะฮะผมก็จบหน้าที่ของผมช่วยเอาใส่ซองด้วยเดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวผมจะเดินไปส่งที่ไปรษณีย์ให้ลงให้เห็นเลยเอาใส่ให้เรียบร้อย นะฮะ เอ่อ ทั้งหมดนี้คือวิธีการทำงานของผมทุกๆเดือนผมจะนำปัญหาอบายมุขต่างๆเหล่านี้ซึ่งเป็นพื้นฐานของคอร์รัปชัน เป็นการพื้นฐานคอร์รัปชันที่ใหญ่หลวงของประเทศนี้ซึ่งไม่มีใครทำแล้วก็ทำให้มันกลายเป็นมาตรฐานซึ่งต้องจ่ายพอจ่ายปุ้งทุกๆคนต้องจ่ายหมด เอ่อเครือข่ายแบบนี้เปิดสิบสี่ที่ไม่จ่ายไม่ได้หรอกครับเปิดที่เดียวก็จ่ายแล้วครับ แต่ถ้าจะเอาผมเอาหลักฐานถึงขนาดว่าจ่ายกันตรงไหนเนี่ยผมทำให้ไม่ได้ แต่พื้นที่ของท่านท่านจะมาบอกว่าเข้าไปแล้วเคยเล่นมาเล่นตอนเทศกาลทั้งๆที่ข้างหลังเขียนกฎระเบียบอยู่ไม่รู้ เล่นกันเล่นเล่นยังไงตอนเทศกาลข้างหลังมีกฎระเบียบห้ามยัดห้ามกิน เปิดสิบสี่ที่ถึงขนาดทาสีตึกถึงขนาดใส่เสื้อมีแบบฟอร์มสีเขียว ไม่รู้ว่าทำได้ยังไง นะ มีเยาวชนไปเล่น ไม่รู้ว่าทำได้ยังไง เปิดขนาดนี้แล้วบอกไม่รู้เข้าไปเจอความว่างเปล่าเคยเล่นอยู่เลิกแล้วตามไม่เจอ เรียนให้ทราบว่าอย่างนี้ นะผมทำจดหมายชี้แจงนะทั้งหมดเรียบร้อยแล้วก็หมดภาระหน้าที่ของผม นะ ส่วนถ้าเกิดผมจำเป็นต้องไปขึ้นศาลก็ไม่เป็นไรผมจะไปเปิดให้ศาลท่านดู ว่าหน้าที่นี้ผมทำเพื่อสาธารณชน เป็นประโยชน์ นะการใดก็แล้วแต่ ของพื้นที่ไหน ผมอาจจะเก็บข้อมูลไว้เก็บไปเรื่อยๆฮะ เก็บไว้จนเยอะพอสมควร ผมถึงจะเอาออกมาพูด เอ่อเดี๋ยวขออนุญาต นะใครอยากจะดูใครอยากจะได้ ซี ดี สามห้าเจ็ดเก้าเชิญติดต่อได้
พี่บ่อนใหญ่นี่เขาเคลียร์เดือนเท่าไหร่ครับ
วันละสองล้าน
แล้วบ่อนเล็ก
วันละนะ
บ่อนเล็กอะครับ
บ่อนเล็กนี่มันแล้วแต่ ขอส่งให้สวัสดีครับ จดหมาย ถึงผบชน เซ็นชื่อเรียบร้อย ในฉบับนี้ เจ้าประคุณขอให้ถึงทีเถอะขอให้เปิดอ่านทีเถอะนะขอให้คนดีได้เปิดอ่าน นะขอให้คนมีใจคุณธรรมมีธรรมะในใจได้ดูได้จัดการให้ผมด้วยชาวบ้านเขาฝากมา เอาไปเบิกผบชนได้เปล่าเนี่ย สี่สิบสองบาท